ช่วงเที่ยงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวสุดช็อกวงการบันเทิง วีรยุทธ รสโอชา พระเอกระดับตำนานจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ ในวัย ห้าสิบเก้า ปี ด้วยการลั่นไกจบชีวิตตัวเอง ในบ้านพักที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ผักไห่รับแจ้งเหตุมีผู้ยิงตัวเองเสียชีวิต ภายในบ้านพักแถวตำบลบ้านแค อำเภอผักไห่ เมื่อไปถึงพบร่างวีรยุทธ อดีตพระเอกแถวหน้าของเมืองไทย ข้างตัวพบอาวุธปืนขนาด เก้า มม ตกอยู่หนึ่งกระบอก และไม่พบร่องรอยการต่อสู้ เจ้าหน้าที่สันนิษฐานเบื้องต้นสาเหตุก่อเหตุสลดในครั้งนี้ มาจากปัญหาสุขภาพและปัญหาส่วนตัว ปกติแล้ววีรยุทธจะพักอาศัยอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งในจังหวัดอ่างทอง ก่อนเกิดเหตุเมื่อช่วงเช้า อดีตพระเอกดังขับรถมาที่บ้านในจังหวัดอยุธยา ก่อนคนในบ้านจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด จนมาพบว่าวีรยุทธได้จากโลกนี้ไปแล้ว หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะส่งร่างผู้เสียชีวิตไปชันสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี โดยทางครอบครัวจะนำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดรุ้ง อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองสำหรับประวัติของวีรยุทธได้โลดแล่นในวงการบันเทิงในช่วงยุค แปดสิบ ด้วยใบหน้าที่คล้ายกับลิขิตเอกมงคล อำพลลำพูน และวรเชษฐ์นิ่มสุวรรณ วีรยุทธนั้นเรียนการแสดงรุ่นเดียวกับบินและเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ รวมทั้งเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตโดยเริ่มการเล่นโฆษณา เดินแบบ เข้าสู่วงการภาพยนตร์จนมาถึงพระเอกละคร โดยละครที่เป็นภาพจำของแฟนๆ จะมีเรื่องน้ำผึ้งซาตาน แม่ครัวคนใหม่ รักสุดใจ และเจ้าสาวครึ่งเดือน ส่วนภาพยนตร์นั้นเรียกได้ว่าเป็นตำนานแทบทุกเรื่อง อย่างเช่น ดาวพระศุกร์ วันนั้นคงมาถึง ร้อยเสน่หา กามเทพพิศวาส และสายสะท้อนแสง วีรยุทธเคยสมรสกับแอลอัมพาภูสิทธิ์ ทั้งคู่ไม่มีลูกด้วยกันก่อนจะแยกทางกันไป จากนั้นวีรยุทธได้ออกจากวงการบันเทิง โดยภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายที่เล่นก็คือ ดาวพระศุกร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และละครอีกเรื่องก็คือบอดี้การ์ดสาวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก่อนที่จะผันตัวไปเล่นการเมืองท้องถิ่น เป็นสมาชิกสภาจังหวัดถึง สี่ สมัย และมีธุรกิจเครื่องปั้นดินเผาที่จังหวัดอ่างทอง โดยหลังจากแยกทางกับอัมพาแล้ว วีรยุทธได้สมรสกับคนนอกวงการ และมีลูกด้วยกัน สามคน นับเป็นอีกข่าวที่สะเทือนใจที่วงการบันเทิงต้องสูญเสียบุคคลมากฝีมือ ทีมงานข่าวสดขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวรสโอชา กับการสูญเสียในครั้งนี้ ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติ